สมมุติว่าผมเป็นคนผลิตน้ำพริกหรืออะไรที่มันอยู่ในครัวเรือน ผมทำมือกันทำกันในครอบครัวแล้ววันดีคืนดีสินค้าผมเริ่มขายได้สเกลมากขึ้นอันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ชมอยู่ทางบ้านเองก็น่าจะมีความใกล้กับสิ่งนี้มากพอสมควรเลยแล้วต้องมีการเริ่มลงทุนทำโรงงานผลิตใหญ่ขึ้นมีคนงานมีการจ้างต่างแพคเกจจิ้งต่างๆเนี่ยครับ
อือฮึ ครับ
จำเป็นที่ต้องมีทางหน่วยงานของสมอเนี่ยเข้ามาตรวจสอบโรงงานของผมหรือเปล่าแล้วตรวจสอบอะไรบ้างครับ
โอเคในกรณีที่ต้องตรวจสอบจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ให้ว่าต้องมีความปลอดภัยอยู่ประมาณ144มาตรฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็ประมาณ308ผลิตภัณฑ์เนาะซึ่งอันนั้นน่ะจะต้องถูกตรวจก่อนไม่ว่าจะเป็นจะทำหรือนำเข้า
ครับ
นะครับเอาไปตรวจทั้งระบบคุณภาพทั้ง ตัวอย่างที่เอามาตรวจสอบ
อืม
ด้วยอะไรเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดปัญหาภายหลัง
อืม
นะครับผม
นั่นหมายความว่าไม่ได้เจาะจงระบุเป็นสินค้าในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวใช่ไหมครับคุณเต้นั่นหมายความว่าสินค้าที่เป็นผลิตในครัวเรือนที่จะต้องสเกลใหญ่ขึ้นเป็นโรงงานผลิตก็จะเป็นต้องตรวจสอบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หรือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าอื่นๆอย่างเช่นสินค้าแฟชั่นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วต้องมีการใช้เครื่องจักรกลในการแบบตัดหรือรีดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตรวจสอบ สินค้าไหมครับ
จริงๆจริงๆแล้ว